สวัสดีค่ะ ชื่อชยากรนันท์วัชระปัญญาสินนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านลานตองค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องชุมชนบ้านล้านตองหมู่
วันนี้จะมานำเสนอสินค้าของเรานะคะ
อำเภอหางดงค่ะ
จากกลุ่มของเราเนี่ยจะทำงาน งานปัก แล้วก็ตัดเย็บเสื้อผ้ามีหลายแบบนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ เสื้อผ้าสาลูปักมือนะคะ จะมีทั้งลายดอกไม้ มีลายแต่ง ปักลายกราฟิก แต่งไปแล้วก็มีลายสัตว์นะคะเป็นพวก
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญแหล่งท่องเที่ยวสุขภาพภูมิปัญญาและสมุนไพรทั้งสองแห่งถ่ายภาพพร้อมกับท่านประธานบนเวทีด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นหมาจิ้งจอกค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นผ้าสาลูเหมือนกันนะคะ
ค่ะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาของเรานะคะโดยมีหลายเชื้อชาติหลายชาติพันธุ์นะคะ
เป็นชุดเดรสนะคะ ก็ โชว์ช่างปักหน่อย <laughs> ขอโชว์ช่างปักหน่อยค่ะ นี่ปักมือปักให้เห็นเลยนะคะ
แล้วก็
เราจะ วาดเองค่ะ เราจะสร้างแบบ ลูกค้าจะมีส่วนร่วมในการ ช่วยแนะนำว่าลูกค้าชอบลายไหนต้องการ ลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
มาวาดตามที่ลูกค้าชอบแล้วก็ให้ช่างปัก ค่ะอย่างนกยูงตัวเนี้ยคุณ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ
แม่ก็ปัก <laughs> ค่ะ
Wellness Center ทุกประเภทเลยนะครับร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
นี่ก็เป็นลายแมวนะคะลายแมวน่ารัก
ขอเรียนเชิญท่านมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะกับรางวัล Wellness Center ของเชียงใหม่ซีค่ะ
เป็นกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นหน่อยอะค่ะ ของส่วนใหญ่จะไปประเทศจีน
ก็เป็นการมอบใบประกาศเกียรติคุณและประกาศนียบัตรศูนย์ Wellness Center จังหวัดเชียงใหม่
อันนี้เป็นลายปักแน่นๆลายดอกกุหลาบ เนื้อผ้าด้วยจะเป็น
รางวัลศูนย์ Wellness
เนื้อผ้าใยกัญชงผ้าฝ้ายทอมือผ้าฝ้ายสาลู
รางวัล
ค่ะ
ปัญญา
จะเป็นสาลูสองชั้นส่วนใหญ่ค่ะใส่
และรางวัลแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรไทยนะครับ
สบายๆนุ่มๆ ตามที่ลูกค้า request มาว่าอยากได้ผ้า
และนี้ก็เป็นการบันทึกภาพโครงหน้านะครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะนำ
ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ
ผ้านั้น มาทำมาตัดออกแบบ
Wellness
ตัดเย็บให้ลูกค้า
Center ปี 2567 เลยนะครับ
ในอาจจะเป็นชุดเดรสหรือว่ากางเกง ก็มีนะคะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ เป็นกางเกง
เรียกได้ว่าเป็นภาพประทับใจนะครับและเป็นการจารึกภาพประวัติศาสตร์นะครับสุขภาพดีวิถีไทยอนุรักษ์ล้านนา
เราก็มีหลายแบบนะคะจะเป็นแบบที่ ใส่ สบายๆ free size หรือว่า แบบที่ เข้ารูปอย่างนี้เราก็ทำได้ค่ะ
ของดีเมืองเชียงใหม่นะครับ
หรือว่าถ้าลูกค้าสนใจเราจะสั่งตัดตามไซส์เราก็ทำได้นะคะ
เราต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นแกนนำและเป็นสถานบริการที่ขับเคลื่อนด้านสุขภาพใส่ใจการบริโภคอาหาร
มีกางเกงขาสั้นน่ารักน่ารัก เกงขาสั้นน่ารักน่ารัก
สุขภาพกายใจจิต นะครับ เพื่อ
ก็
คนไทยของเราและต่างชาติที่เข้ามาเยี่ยมชม
เอามาดัดแปลงบ้างเป็นย้อมสี
ยังในเราครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกค้าก็ชอบเหมือนกันค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่การสร้างมูลค่านะคะ และการสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวและการตลาดการท่องเที่ยว
สินค้าของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
ที่มีหลากหลายด้าน
ตอนนี้เราก็เริ่มมีแบบ
นอกจากเราจะได้สุขภาพแล้วนะครับเรายังเป็นการ
ทำเป็นผ้าฝ้ายทอมือบ้างนะคะแต่
พัฒนาเพิ่มมูลค่า
ตัวนี้ก็เริ่มที่จะเอามาแต่งเอามาปักบ้างค่ะ
สมุนไพรไทยผ่านทาง อาหารไทย
แต่ ตอนนี้ยังทำไม่ทันยังปักไม่ทัน
ด้วยครับผม
ก็เป็นสิ่งที่เที่ยวได้นะคะ
ในปีนี้นะครับเราถือว่าเป็นอันดับ3ของโลกในปีหน้าเราอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันนะครับ
เอี้ยมเอี้ยมน่ารักน่ารักค่ะ
เพราะว่า ความเป็นเอกลักษณ์ล้านนานะครับ
ก็ สินค้าก็มีหลายรูปแบบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแบบไหนสามารถ
ของเรานะครับถือว่าเป็น
สั่งหรือว่าออกแบบให้เราได้ เราสามารถตัด ทำตามที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ ช่องทางติดต่อของเราก็คือ อาจจะเดินตรงไปที่ร้านของเรา ที่กลุ่มวิสาหกิจส่งเสริมอาชีพบ้านล้านตองนะคะ ที่บ้านเลขที่ 146/2 หมู่ 3 ตำบลแม่ทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หรือไม่ก็ไปดูที่ร้านของเราเราจะเปิดที่ตลาดฉำฉาทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางทางออนไลน์ก็คือทาง Facebook เพจลานตอง แล้วก็ IG นะคะ Lantong_handmade นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็น LINE แอดลานตองค่ะ